กล้วยไม้ป่าของไทยที่ดูน่าหลงใหลชนิดนี้ เวลาออกดอก ดูแปลกตา และที่สำคัญ เขามีสรรพคุณทางยาที่ เล่าต่อกันมา บางคนใช้ในเรื่องของการ ดูแลสุขภาพแก้โรคหอบหืดได้เป็นอย่างดี เอื้องสาย สี่ดอก สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้มิสเตอร์ชลพามาทำความรู้จักนะครับกับ กล้วยไม้สกุลหวาย นะตัวหนึ่งที่ น่าสนใจ ตัวนี้ มิสเตอร์ชล ได้มาจาก มี เพื่อนฝูงนำมาให้ปลูกเลี้ยง ในอดีตที่ผ่านมามิสเตอร์ชลก็เคย ปลูกเลี้ยงแล้วก็นำมาเพาะขยายพันธุ์ ได้อยู่ครั้งหนึ่งนะมีฝักติดมาจากธรรมชาติก็เลยเอามาขยายพันธุ์ แต่ปัจจุบันเนี่ย ไม้ชนิดนี้ หายาก ขึ้นทุกวันนะ ก็มีโอกาสที่ได้มา ปลูกเลี้ยงเขา วันนี้บังเอิญ มาเห็นเขากำลังออกดอก ถือว่าหายเหนื่อยแล้วครับนะ เขามีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ Dendrobium cumulatum นะซึ่ง กล้วยไม้ชนิดนี้เนี่ย ในปัจจุบันในธรรมชาติจริงๆเนี่ย ก็เริ่มหายาก ขึ้นทุกทีนะเหตุผล ที่บอกว่าหายากเนี่ยก็เนื่องจากว่า มีการนำเอาไปปลูกเลี้ยงกัน แล้วก็ เป็นธรรมชาติครับบางท่านดูแลดีก็อยู่กับเรานานนะเนื่องจากว่านิสัยใจคอเขาเป็นกล้วยไม้ป่านะ บางครั้งถ้าเราไม่เข้าใจเขาจริงๆเนี่ยเวลานำมาปลูกเลี้ยงเนี่ย ก็ อาจจะ ตายไปได้นะครับซึ่ง ในความเป็นจริงเนี่ย หากเขาได้อยู่ในธรรมชาติเนี่ยเขาก็จัดได้ว่าเป็นกล้วยไม้ประเภท อิงอาศัยคำว่าอิงอาศัยเนี่ยก็คือไปเกาะอยู่กับ ไม้ชนิดอื่นๆนะซึ่ง เป็นอะไรที่บางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าเราได้ไปพบเห็นเขาอยู่ตามธรรมชาติเนี่ย ก็หลีกเลี่ยงนะครับการนำออกมาจากป่า ให้เขาได้อยู่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขา ชอบแบบนั้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสนำมาปลูกเลี้ยง นะ ก็ ต้องเข้าใจอย่างครับว่า กล้วยไม้ประเภทนี้ คำ ที่เราได้ยินบ่อยๆก็คืออิงอาศัยนี่แหละครับนะ ถ้าเราเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดเนี่ย ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์โอกาสรอดของเขานะครับ วันนี้มิสเตอร์ชลได้มาเนี่ย ก็มีเพื่อนนะนำมาให้ ก็ที่ไปที่มาก็ขออนุญาตไม่ บอกว่าไม่ทราบแล้วกันนะ ก็นำมาปลูกเลี้ยงไว้ทีแรกก็ยังไม่มีเวลาที่จะ ไป ปลูกเขาเป็นเรื่องเป็นราวหรอกครับก็ได้แต่วางไว้ในกระถางนะ นิสัยใจคอเขาเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายในระดับหนึ่งนะนี่มิชนขนาดวางไว้ในกระถางธรรมดานะด้านล่างก็จะเป็น พวกมะพร้าวสับนะเขาก็ออกดอกให้เราเชยชมได้นะ ก็ เวลาที่ออกดอกนะสาเหตุที่เขาชื่อว่าเอื้องสายสี่ดอกเนี่ย ก็เกิดจากนิสัยที่เขาออกดอกนะประมาณ จำนวนดอกนะฮะก็จะประมาณ สามถึงสี่ ดอกประมาณนี้นะช่อนี้ก็ สี่ดอกนะเขาก็เลยเรียกกันว่าเอื้องสายสี่ดอก มิตรชนเคยเจอประเภทที่ลำอวบๆอ้วนๆลำใหญ่ๆนะไม่ผอมเรียวเพียวบางแบบนี้นะ เอ่อถ้าลำเขาใหญ่ ดอกเขาก็จะใหญ่ตามนะ ก็แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของสถานที่ที่เขาอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น ถ้าดูจากลักษณะที่เขาออกดอกให้เนี่ยก็คือ เขาน่าจะตกใจจากการที่ถูกเคลื่อนย้ายออกมาจากป่า แล้วก็ ธรรมชาตินะ กล้วยไม้เนี่ย หรือพืชชนิดอื่นๆทั่วไปเนี่ย ถ้าหากว่าเขารู้สึกว่าเขากำลังจะตายเนี่ย สัญชาตญาณ สุดท้ายที่เขาจะแสดงออกก็คือในเรื่องของการดำรงเผ่าพันธุ์เนี่ยเขาก็จะเริ่มออกดอกนะเพื่อที่จะ เอ่อเป็นการขยายเผ่าพันธุ์ของเขาเองนะ ก็มาดู สรรพคุณของเขานะครับที่เมื่อเธอเกริ่นๆไว้ว่า เขา นำมาใช้กันในเรื่องของ การบรรเทาอาการโรคหอบหืดนะก็ในตำรายาแพทย์แผนไทยนะก็มีการระบุ กล่าวเอาไว้นะครับว่า ใช้ลำต้นของเขานะครับ ก็เรียกปริมาณก็ เท่าไรก็ได้นะ แล้วแต่ตามชอบเลยเขาว่างั้นนะ นำมาต้มนะแล้วก็ รับประทานน้ำเขาเนี่ย น้ำต้มอุ่นๆเนี่ยนะครับนะเพื่อเป็นการบรรเทาอาการโรคหอบหืดเขาบอกว่าได้ผลชะงัดนักแลเขาว่า <laughs> เอา ก็ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ลองดูก็ได้สมุนไพรไทยเนี่ย ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะครับก็ตำรายา แพทย์แผนไทยโบราณเขาก็รับรองเอาไว้นะ สำหรับลักษณะของลำต้นเนี่ยครับก็จะเป็นลำต้น ยาวเรียวนะฮะใบก็จะเป็นใบลักษณะของ ใบสลับซ้ายขวาไปเรื่อยนะฮะใบเนี่ยบางมากๆนะจากการที่พี่ชนสัมผัสดูเนี่ยนะเป็นใบรูปใบพายนะ แล้วก็ถือว่า เป็นกล้วยไม้อีกตัวครับที่ น่าปลูกน่าเลี้ยงเลยแหละนะ หลังจากนี้มิตรชนก็จะนำ ต้นนี้แหละครับไปดูแลบำรุงทนุถนอมไม่ค่อยจะมีเวลาครับนะ ก็ นี่ อีกไม่นานก็ฟื้นตัวนะครับ สำหรับ ท่านใดที่ มี ประสบการณ์การปลูกเลี้ยง แปลกๆนะหรือมี เรื่องราวเกี่ยวกับกล้วยไม้ที่อยากจะให้มิตรชนนำเสนอก็สามารถจะอัดเป็นคลิปนะ สั้นๆหรือคลิปยาวๆเอาที่สบายใจมิตรชน ช่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสื่อกลางของคนรักกล้วยไม้นะมีเรื่องราวอะไรดีๆก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็นำมาทำความรู้จักกับเจ้ากล้วยไม้ สวยๆน่ารักน่ารักตัวนี้ครับเอื้องสายสี่ดอกนะ ก็ พอ เป็นที่สังเขปก็แล้วกันนะ พอให้เราได้ทำความรู้จักนะไม้กล้วยไม้บ้านเรา ยังมีอีกเยอะครับ เพราะว่า เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียว พบ กล้วยไม้ โดยเฉพาะตระกูลหวายเนี่ยเป็นพันชนิดนะ บางชนิดก็เป็นที่คุ้นหูคุ้นตาแต่บางชนิดวิจนไปเจอแล้วเนี่ย โอ้ ไม่รู้จัก สำหรับกรณีแบบนี้นะถ้าหากว่า พี่ๆท่านใดนะเจอฝักนะ แล้วก็เป็นฝักที่ได้มาจากธรรมชาตินะ ก็ ถ้ามันเป็นของแปลกนะของหายากจริงๆนะก็ส่งมาให้ได้นะมิตรชน ก็เพราะ พอขึ้นแล้วก็นำมาแบ่งปันกันไปปลูกเลี้ยงนะถือว่า เป็นอะไรที่ ช่วยกันนะลดปริมาณการนำออกมาจากธรรมชาตินะ ก็ การปลูกเลี้ยงในห้องแลบห้องทดลองเนี่ย ก็เป็นอีกวิธีการนึงครับที่สามารถจะช่วยขยายเผ่าพันธุ์เขาได้ สำหรับข้อมูลการปลูกเลี้ยงนะครับก็เลี้ยงไม่ยากนะ ใช้ กระถางกล้วยไม้เนี่ยปลูกเลี้ยงในกระถางธรรมดานะอาจจะลอง ก้นกระถางด้วยถ่านสักเล็กน้อยแล้วด้านบนก็จะเป็นมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวทั่วไป เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้แล้ว มิตรชนเคยหนีบกับมะพร้าวธรรมดาเหมือนกล้วยไม้ทั่วไปก็งามดีนะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเรา บำรุงเขานะด้วยอาหารที่มีคุณภาพนะสัก สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะเป็นวงรอบนะให้อาหารอย่างต่อเนื่อง กล้วยไม้เนี่ยเขาก็จะงอกงาม มีดอกให้เราเชยชมฤดูการออกดอกของเขาก็จะประมาณ พฤษภามิถุนาของทุกปีนะครับแต่ว่าที่เห็นอยู่เนี่ยออกดอกเดือนนี้เลยนะเดือนตุลาก็อย่างที่มิชนบอกนะครับเขาตกใจนะจากการที่ถูกย้ายจากธรรมชาติเนี่ยก็อาจจะออกดอกได้สำหรับถิ่นที่อยู่อาศัยของเขานะครับก็มีรายงานกันพบได้ทั่วประเทศไทยนะแล้วก็ในพื้นที่ แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จัดได้ว่าเป็นกล้วยไม้ประจำถิ่นเลยแหละนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ หาได้ยากขึ้นทุกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาทำความรู้จักกับเจ้าเอื้องสายสี่ดอกครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับหากมิสเตอร์ชลมีเรื่องราว อะไรดีๆนะก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอีก ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ